ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคิดเหมือนผมครับ บ้านของผม ผมใช้เงินซื้อ ผมใช้เงินสร้าง ผมดูแลรักษา บ้านหลังนี้ต้องเป็นของผมเท่านั้น ไม่ใช่ภูตผีวิญญาณที่มาอยู่อาศัย แต่ความคิดเหล่านี้ผมบอกเลยว่า บางทีคุณคิดผิดครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแทน ตอนนี้อายุ สี่สิบห้า ปี ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ และนี่ก็คือภรรยาของผม เธอชื่อว่าก้อย ผมกับก้อยแต่งงานกันมาได้สิบปีแล้ว มีลูกด้วยกันสองคน ลูกชายเป็นคนโต ส่วนลูกสาวเป็นคนเล็ก อายุห่างกันแค่ปีเดียว เพราะเธอบอกว่าอยากจะเลี้ยงลูกคู่กันไปเลย ไม่อยากให้อายุของลูกห่างกันมากนัก อายุไล่เลี่ยกัน ไปไหนมาไหนพี่น้องจะได้ช่วยดูแลกัน ผมทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งนี้ได้หลายปีแล้วครับ พอที่จะมีเงินเก็บและตั้งตัวได้ เลยมีความคิดที่อยากจะได้บ้านเป็นของตัวเอง อีกอย่างลูกก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกวัน ครอบครัวของเราก็ยังเช่าห้องเขาอยู่ ความคิดที่อยากได้บ้านก็เลยเกิดขึ้นในสมองของผมครับ และการอยากได้บ้านครั้งนี้ มันก็คือที่มาของเรื่องราวทั้งหมด ก้อย พี่ว่าพี่จะซื้อบ้านเป็นของเราเอง ก้อยคิดว่ายังไง จริงหรือพี่ ก็ดีนะ ลูกของเราโตขึ้นทุกวัน เราจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองไง เมื่อวานพี่ไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง เขาติดป้ายประกาศขายเอาไว้ พี่ว่าสภาพบ้านมันโอเค ปรับปรุงแค่บางจุด พี่ก็ว่าพอจะอยู่ได้นะ พี่ว่าไงก้อยก็เห็นตามนั้นแหละ วันนี้ตอนเย็นพี่จะมารับนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูบ้าน เผื่อก้อยจะถูกใจ หลังจากที่ผมคุยกับก้อยเสร็จ ขับรถออกไปส่งลูกที่โรงเรียน จากนั้นก็ไปทำงานตามปกติ จนถึงช่วงเย็นของวันนั้น หลังจากที่ผมเลิกงาน ผมก็ขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนเหมือนเดิม จากนั้นก็ไปรับก้อย แล้วก็ขับรถไปที่บ้านหลังนั้นกัน ตอนนั้นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งครับสภาพโดยรอบที่อยู่ตรงนั้นถือว่าดีพอสมควร อากาศร่มรื่นเพราะมันเป็นบ้านในโครงการ ทุกอย่างเลยดูดีไปหมดครับ ผมขับรถเข้าไปถึงป้อมยาม ยามที่อยู่หน้าหมู่บ้านก็ถามว่า มาบ้านหลังไหนครับ ผมก็ตอบกลับไปว่า ผมจะมาดูบ้านพอดีเมื่อวานขับรถมาหาลูกค้าเจอบ้านหลังหนึ่งเขาติดประกาศขายผมก็เลยจะมาดูครับ บ้านหลังไหนครับผมจะได้แนะนำถูก ตรงเข้าไปมันจะอยู่ซอยที่สามซ้ายมือบ้านหลังนั้นแหละครับ ยามคนนั้นทำหน้าคิ้วขมวดก่อนที่จะตอบกลับมาว่า มั่นใจนะครับว่าจะซื้อบ้านหลังนั้น ผมเริ่มสงสัยกับคำพูดของยาม ก่อนที่จะพูดออกไปว่า ทำไมล่ะครับบ้านหลังนั้นมีอะไร อ๋อเปล่าหรอกครับไม่มีอะไรหรอกผมคิดว่าซอยนั้นมันอยู่ไกลเฉยๆครับ หลังจากที่ยามพูดเสร็จแกก็หันกลับไปเปิดไม้กั้นให้กับผม จากนั้นก็ขับรถเข้าไป บ้านหลังนั้นจะอยู่ซอยที่สาม จากนั้นก็เลี้ยวเข้าซอยซ้ายมือ บ้านจะอยู่หลังสุดท้ายฝั่งซ้ายเลยครับ ผมขับรถไปจอดที่หน้าบ้าน ลักษณะของบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว มีพื้นที่จอดรถด้านข้าง มีสนามหญ้าด้านหน้าต่อเติมหลังคาทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมกับปลูกต้นไม้ดูร่มรื่นน่าอยู่มากๆบ้านหลังนี้ไงที่พี่จะพาก้อยมาดู โถพี่หลังใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าได้อยู่ที่นี่จริงๆคงจะดีนะ งั้นพี่ลองโทรหาเจ้าของบ้านก่อนแล้วกัน ผมล้วงเอาโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกง จากนั้นก็กดเบอร์ตามป้ายที่ติดอยู่หน้าบ้าน รอบแรกโทรไม่ติดครับสงสัยจะไม่มีสัญญาณ ผมเลยตัดสินใจโทรกลับไปรอบที่สอง ปรากฏว่ารอบนี้ติด ฮัลโหลครับผมว่าจะถามเรื่องบ้านที่ติดประกาศขายครับ ไม่ขายไม่ขายบ้านหลังนี้แล้ว ไม่ขายแล้วทำไมไม่เอาป้ายออกล่ะครับยังจะติดไว้อยู่ทำไมคุณรู้ไหมว่าคุณทำให้คนอื่นเสียเวลามากเลยนะ ก็กูบอกว่ากูไม่ขาย สิ้นเสียงผู้ชายคนนั้นพูดจบจากนั้นเขาก็วางสายโทรศัพท์ มีอะไรหรือพี่ เจ้าของบ้านน่ะสิเขาบอกว่าเขาไม่ขายบ้านก็แล้วทำไมไม่เอาป้ายออกเสียเวลาชิบหาย ใจเย็นๆไม่ได้บ้านหลังนี้หลังอื่นก็มีเรากลับห้องกันก่อนเถอะจะหกโมงครึ่งแล้วลูกๆก็เริ่มหิวข้าวแล้วด้วย ผมสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆจากนั้นอารมณ์ของผมก็เบาลงใช้เท้าเหยียบเบรกเพื่อที่จะเปลี่ยนเกียร์ ในจังหวะนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งขับมอไซค์มาจอดที่หน้ารถ อะไรอีกเนี่ยไม่เห็นหรือไงว่าจะขับรถออกไปอยู่ทำไมต้องมาจอดตัดหน้ากันด้วย ใจเย็นๆนะพี่เขามีอะไรหรือเปล่า ผมเปิดกระจกแล้วชะโงกหน้าออกไปดู ผู้หญิงคนนั้นเดินมาหาพร้อมกับพูดว่า มาดูบ้านเหรอจ๊ะ ใช่ครับแต่เห็นบอกว่าไม่ขายผมก็เลยจะกลับ ขายอยู่จ้าลงมาดูบ้านก่อนไหมเดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดู ตอนนั้นผมนึกในใจอะไรกันเนี่ยตกลงจะขายหรือไม่ขายกันแน่คนหนึ่งบอกว่าไม่ขายแต่ป้ากลับมาบอกว่าขายนี่มันอะไรกัน จากนั้นผมกับก้อยก็เดินลงจากรถป้าก็เดินไปเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน จากนั้นก็เดินเข้าไปเปิดประตูพร้อมกับเปิดไฟ เป็นยังไงบ้างบ้านยังใหม่ๆอยู่เลยนะป้าอยู่กับลูกชายที่นี่ได้แค่ปีเดียวเอง แล้วตอนนี้ป้าอยู่ที่ไหนล่ะครับ ป้าอยู่กับลูกสาวคนโตอยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละ ผมกับก้อยเดินดูรอบๆบ้าน สภาพด้านในกับด้านนอกค่อนข้างใหม่ มีการดูแลรักษาอย่างดี ป้าครับตอนที่ผมขับรถมาที่นี่ตอนแรกผมโทรไปเบอร์ที่อยู่บนป้ายมีผู้ชายรับสายเขาบอกว่าเขาไม่ขายเขาเป็นใครเหรอครับ ไม่มีนะเบอร์นั้นเป็นเบอร์โทรของป้าเองไม่มีใครโทรมาเลยไม่เชื่อดูสิ ป้าหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าพร้อมกับเปิดให้ผมดู จริงนะครับป้าเป็นเสียงผู้ชายจริงๆช่างมันเถอะแล้วชอบบ้านหลังนี้ไหมล่ะ ชอบอยู่ครับ ผมคุยรายละเอียดกับป้า จากนั้นก็ทำเรื่องกู้ยืมกับธนาคาร ไม่นานธนาคารก็อนุมัติจนกระทั่งผมได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ พี่พี่รู้สึกเหมือนก้อยไหม รู้สึกอะไรล่ะก้อย ไม่รู้สิพี่บางวันที่ก้อยอยู่บ้านคนเดียวเหมือนมีใครไม่รู้มองก้อยอยู่ตลอดเวลาเลยบางครั้งก้อยก็เห็นเงาดำๆเดินผ่านหางตาบางทีก็มีเสียงชักโครกกดเอง ทั้งๆที่ก้อยอยู่บ้านคนเดียว ไม่มีอะไรหรอกสงสัยก้อยจะคิดมากไปเอง หลังจากที่ผมย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้หนึ่งเดือน ภรรยาของผมก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆเพราะกลางวันเธอจะอยู่ที่บ้านขายของออนไลน์เพียงแค่คนเดียวส่วนผมก็จะไปทำงานนอกบ้าน ลูกสาวลูกชายก็จะไปโรงเรียนเธอเจอเรื่องแปลกๆบ่อยครั้ง จนได้มาเล่าให้ผมฟังครับ คืนนั้นผมนอนหลับอยู่ที่ห้อง ผมฝันเห็นผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นยืนอยู่กลางบ้าน สักพักเขายกมือขึ้นมาชี้หน้าผม แล้วเขาก็บอกว่า ออกไป ออกไปจากบ้านของกูไม่อย่างนั้นกูจะเอาลูกมึงไปอยู่ด้วย ผมสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้น หายใจหอบคล้ายกับคนเหนื่อย หันหน้าไปมองก้อยที่นอนอยู่ข้างๆเธอยังนอนหลับเป็นปกติ ผมเลยกลับมานอนหงายหันหน้ามองเพดาน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือ ผู้ชายร่างใหญ่ที่ผมฝันเห็นเมื่อกี้เขายืนอยู่ด้านบนของหัวผม ค่อยๆโค้งตัวลงเอาหน้ามาหาผมทีละนิดดวงตาสองข้างจ้องมองที่ผมอย่างโกรธแค้น ก่อนที่จะเอื้อมมือทั้งสองข้างมาปิดที่ปากกับจมูก พี่พี่เป็นอะไรพี่ได้ยินเสียงก้อยไหม ผมตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเรียกของก้อย พี่เป็นอะไร ก้อยเห็นพี่มีอาการแปลกๆเลยปลุก เปล่าหรอก พี่ฝันร้ายนิดหน่อย นอนต่อเถอะนะ ผมนอนคิดถึงคำพูดของชายคนนั้นอยู่ทั้งคืน จนกระทั่งถึงตอนเช้า ผมก็ออกไปส่งลูกไปทำงานตามปกติ กลับมาถึงบ้านประมาณห้าโมงเย็น พี่ก้อยมีเรื่องจะบอก มีอะไรหรือก้อย ก้อยท้อง เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน จริงหรือก้อย พี่ดีใจมากเลย ตอนนั้นทุกคนในบ้านต่างก็ดีใจกันหมด เราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกคนในครอบครัว จนกระทั่งผมลืมคำพูดของชายคนนั้นไปเลย เวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ผมกลับมาฝันเห็นผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เข้ามาในสภาพที่สยดสยอง ใบหน้าของเขาน่ากลัวมากๆ ลำตัวสีดำไม่เกรียม มีน้ำหนองไหลออกตามตัว ดวงตาสีแดงเหมือนกับเลือด ชายคนนั้นยืนจ้องแฟนผมอยู่ที่ปลายเตียง สักพัก ชายคนนั้นกระโดดขึ้นมาเหยียบที่ท้องของแฟนผม พร้อมกับใช้เท้ากระโดดย่ำอยู่แบบนั้น กูจะเอาลูกมึงไปอยู่ด้วย ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งคือตอนเช้า ในหัวของผมตอนนั้นคิดแต่เรื่องเมื่อคืน พี่เป็นอะไรมากไหม ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลย เปล่าหรอก พี่ฝันไม่ดีเท่าไหร่ ลูกแต่งตัวเสร็จหรือยัง พี่จะได้ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงออกมา ช่วงนี้ดูแลตัวเองหน่อยนะ จะไปไหนมาไหนก็ระวังด้วย วันนั้นผมออกไปทำงานตามปกติครับ มันมีความรู้สึกแปลกๆ รู้สึกกระวนกระวายทั้งวัน ใจร้อนทะเลาะกับคนที่อยู่ในบริษัทไปมั่ว จนกระทั่งบ่ายสามโมง ผมได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงพยาบาล ก้อยเกิดอุบัติเหตุระหว่างไปส่งของ เมื่อผมได้ยินแบบนั้นก็รีบขับรถไปที่โรงพยาบาลทันที ผมไปถึงก็เห็นก้อยนอนอยู่บนเตียงคนไข้ เธอไม่ได้เป็นอะไรมากครับ มีแผลถลอกตามตัวนิดหน่อย แต่สิ่งที่ทำให้ผมกับก้อยต้องเสียใจมากๆก็คือ เราเสียลูกคนที่อยู่ในท้องไปครับ ผมกลับมาที่บ้านก็มานั่งคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความโมโห ผมเลยตะโกนออกไปว่า มึงเป็นใคร มึงมายุ่งกับลูกกูทำไม นี่มันบ้านของกู กูซื้อด้วยเงินของกู มึงนั่นแหละที่จะต้องออกไป ผมตะโกนเสียงดังลั่นบ้านจนลูกตกใจ จากนั้นก็บอกให้ลูกไปอาบน้ำและนอนพักผ่อน ส่วนผมก็อาบน้ำและออกไปที่โรงพยาบาล ประมาณเที่ยงคืนก็กลับเข้าบ้าน พอเปิดประตูบ้านเข้าไป ผมเห็นลูกผมทั้งสองคนนั่งกอดกันตัวสั่นอยู่ที่หน้าประตู เป็นอะไรลูกทำไมได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ทั้งสองเงยหน้าขึ้นแล้วรีบวิ่งมากอดผม ก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่า ในขณะที่ทั้งสองนอนอยู่ที่ห้อง มีร่างของใครสักคนมานอนอยู่ตรงกลาง ผิวดำไม่เกรียม ดวงตาสีแดงก่ำ มีเลือดมีน้ำหนองไหลออกตามตัว ผู้ชายคนนั้นตะโกนไล่ทั้งสองให้ออกจากบ้าน ด้วยความตกใจและกลัว ก็เลยมานั่งกอดกันอยู่ที่หน้าประตูอย่างที่ผมเห็น เช้าวันต่อไปเป็นวันหยุดผมขับรถออกไปที่ป้อมยามไปถามถึงสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น จนได้ความว่า ย้อนกลับไปไม่นาน มีครอบครัวหนึ่งมาซื้อบ้านหลังนี้โดยบ้านนี้จะเป็นบ้านของลูกชาย ส่วนอีกหลังที่อยู่หมู่บ้านถัดไปจะเป็นบ้านของลูกสาว แม่ก็ไปไปมามาอยู่แบบนี้แหละ บางวันก็ไปนอนบ้านลูกสาว บางวันก็มานอนที่บ้านลูกชาย จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกชายของเขาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำไฟลุกไหม้ทั้งคัน หลังจากที่ลูกชายแกตายแกทำใจที่อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ ก็เลยประกาศขายอย่างที่เห็นนี่แหละ ส่วนแกตอนนี้ก็ไปอยู่ที่บ้านของลูกสาว ผมเลยถามว่าคุณจะซื้อบ้านหลังนี้จริงๆหรอ หลังจากที่ผมคุยกับยามเสร็จจากนั้นก็ขับรถไปที่วัดเพื่อที่จะไปปรึกษากับหลวงพ่อ เขาไม่ยอมไปไหนหรอกโยม จนกว่าเขาจะหมดวาระ แต่บ้านหลังนี้ผมซื้อมาด้วยเงินของผมนะครับหลวงพ่อตอนนี้มันต้องเป็นของผมสิครับ โยม ของบางอย่างมันซื้อมาด้วยเงินไม่ได้หรอกนะเอาอย่างนี้แล้วกัน ลองเอาน้ำมนต์ไปพรมทั่วบ้านดูเพื่อมันจะช่วยบรรเทาอะไรได้บ้าง จากนั้นผมก็กลับไปที่บ้านเอาน้ำมนต์ผสมกับน้ำใส่ขัน ในจังหวะนั้น มีเงาสีดำวิ่งเข้ามาชนตัวผม พร้อมกับขันน้ำมนต์ที่หล่นจากมือของผมลงไปกองที่พื้น มึงจะไม่ยอมไปจากที่นี่ใช่ไหม ได้กูจะเอาหมอผีมาสะกดวิญญาณมึงให้ดู ผมขับรถไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่รู้จักกันครับอาจารย์ท่านนี้พอมีวิชาติดตัวอยู่บ้างแต่ไม่ทันจะถึง เรื่องร้ายๆก็กลับมาที่ผม ผมเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำระหว่างเดินทาง นอนพักรักษาตัวอยู่ประมาณสองเดือนกว่า จากนั้นก็กลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแม่ ก้อยว่าเราย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเถอะ ทำไมล่ะก้อยนั่นมันบ้านเรานะ เราซื้อมาแล้วมันต้องเป็นของเราสิ ก้อยไม่อยากเสียอะไรไปอีกก้อยเสียลูกไปคนหนึ่งแล้วก้อยไม่อยากให้คนในบ้านหรือใครเป็นอะไร เชื่อก้อยเถอะนะ ขายบ้านหลังนั้นเถอะ เวลาผ่านไปหลายเดือน ผมตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนั้น มีหลายครั้งที่เบอร์แปลกๆโทรมาแต่พอรับสายกลับไม่ได้ยินเสียงอะไร จนกระทั่งทุกวันนี้ บ้านหลังนี้ก็ยังขายไม่ได้ ส่วนผมกับก้อยพร้อมกับลูกๆก็กลับมาอยู่ที่บ้านของแม่ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ และนี่ ก็คือเรื่องราวของการซื้อบ้านผีครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้นะครับ สำหรับใครที่มีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ